หมูสามชั้น รวนหมูสามชั้นกัน หมูสามชั้นเอาไว้ผัดกับกะหล่ำสักหน่อยค่ะวันนี้ ใส่เกลือสักหน่อยนะ ใส่เกลือสักนิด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  เกลือชมพู หน่อยนิดหน่อย กระเด็นก่อน กระเด็นไม่กระเด็นก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่ค่อยชอบรวนเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ยายก็อยากจะกินในนี้เนาะ ผัดกะหล่ำใส่หมูสามชั้น โอ้ย อยากกินก็อยากกิน อยากลดความอ้วนก็อยากลดความอ้วน เอาอะไรกันแน่ เอ้า กิเลสมันเยอะกว่าเนาะ ก็เลยต้องกินซะหน่อย อันนี้ก็จะมาหั่นกะหล่ำเนาะ หั่นกะหล่ำแช่น้ำยาล้างผักค่ะ ล้างผักแช่ไว้สักพักก่อนเนาะ เพราะว่าผักเดี๋ยวนี้โอ้ย มันก็ใส่ยาฉีดยาเนาะ เราก็ต้องดูแลตัวเองบ้าง แต่ไม่รู้มันจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเนาะ ก็ต้องล้างกัน
มันกระเด็นมันกระเด็น ของอร่อยก็ต้องอย่างนี้แหละ ทำยากลำบาก มีกระเทียมอยู่หัวเดียวนี่แหละ จะผัดกะหล่ำมีกระเทียมหัวเดียว หัวเดียวก็ทำกินได้ ไม่ใช่ข้ออ้าง ของการอยากกิน อร่อยไม่ได้อยู่กับกระเทียม ล้างก่อน หั่นมัน หั่นมัน ไฟมันอ่อนแล้วมันเลยไม่ได้สุกเนาะเปิดแรงๆไปเลยจวด
รวนหมูไปด้วยหั่นผักไปด้วยค่ะ แช่เสร็จแล้วก็นำมาล้างหลายๆน้ำเลยค่ะ เอาที่มั่นใจเลย เพราะว่าเนาะ จะได้กินสบายใจ มันจะยังไงก็ต้องกินให้มันสบายใจก่อนเนาะ ล้างให้สะอาดแล้วพักไว้ค่ะ แล้วเราก็จะไปดูหมูกันเนาะว่าหมูมันเป็นยังไงบ้าง หวังว่าคงอร่อยนะ อาหารมื้อนี้คงจะกินได้นะ ไปเดี๋ยวเราไปรอดูกันนะว่าหน้าตาของอาหารวันนี้จะเป็นยังไง ใครชอบก็ทำตามยายได้เลยนะ ยายไม่หวงสูตรนะคะ
อืม เฮ้ยกระเด็น เฮ้ย โอ้ กระเด็นมาใส่เว้ย เออ เออ จะกินซะให้เข็ดเลยเนี่ยดีนะ กินซะให้เข็ดเลย กระเด็นนักใช่ไหม หม่ำซะเลย เว้ย มันอยู่ในสงครามเลยเนาะโอ้ย อืม กระเด็นนะ กระเด็นนะ เอาออกก่อน แล้วน้ำมันเทออก เทออกน้อยไม่หน่อยนะนี่เยอะ โอ้โห โอ้โห น้ำมันเยอะเลย น้ำมันเยอะเลยครับ น้ำมันเยอะเลยครับ ตั้งกระทะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมลงไปกระเทียมที่มันมีอยู่อันน้อยนิด ด้ามจับน้ำมันกระเด็นใส่ ชิด น้ำมันเยอะอยู่นะ แล้วก็เอาหมู หมูลงไป เอามันมัน อืม น้ำตาล หวานหน่อย ผัดให้น้ำตาลละลาย จากนั้นก็เอากระหล่ำมาใส่เลยค่ะ อืมผักเยอะ เยอะก็น่าจะยุบอ่ะเนาะ ไฟแรงๆ แบบนี้นะเริ่มยุบแล้ว ไก็จะเติมน้ำมันหอย มันหอยก็จะหมดแล้วต้องไปซื้อสักหน่อย น้ำมันหอยลงไป รสดี เครื่องปรุงรสนะ ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมากเอา ล้างมือซะหน่อย แล้วก็มาผัด ยายใส่ที่คล้องคอถ่ายมันก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่เราก็พยายามใช้มันบ่อยๆมันจะได้เคยชินเนาะ ซื้อมาแล้วไม่ใช้เลยก็อย่างบ้าเลย มันก็เหมือน <laughs> กะหล่ำผัดน้ำปลาเลยอะ ซอสปรุงรส แค่นี้ก็น่าจะอร่อยแล้ว อร่อยเลยไม่ใส่ไข่นะพวกเรา เบื่อกับการใส่ไข่มาก ไม่ชิมน่าจะอร่อย ขอแค่ไม่เค็มพอ เสร็จแล้วจ้า ผัดง่ายๆสไตล์บ้านๆ ไม่รู้อร่อยไม่อร่อยอะ น่าจะอร่อยแหละ อืมผักไม่ต้องให้สุกมากเนาะ สุกมากมันไม่อร่อยยายชอบแบบนี้ สุกแค่นี้พอ ใส่หมูสามชั้นนะ เนี่ยหมูก็มีอยู่เด้อ อย่าหาว่าไม่มีเด้อเป็นไง น่ากินไหมคะผัดกะหล่ำใส่หมูสามชั้น ไปไปกินกัน
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ